บ้วนเฮงเจตัววัดเขตนาบุญญารามจันทบุรี เม่งหงีเจตัวสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี และโรงเจทั่วทั้งจังหวัดจันทบุรี ขอเชิญทุกท่านร่วมงานมหากุศล เทศกาลถือศีลกินเจจังหวัดจันทบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึงวันอังคารที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาที พิธีอัญเชิญตะเกียงเทพยดาฟ้าดินขึ้นสู่เสามังกร เพื่อประกาศวันถือศีลกินเจ ณ เม่งหงีเจตัว สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี และในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที คณะสงฆ์อานัมนิกาย วัดเขตนาบุญญารามจันทบุรี ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ อัญเชิญตะเกียงเทวดาฟ้าดิน ขึ้นสู่เสามังกร ประกาศวันถือศีลกินเจ ณ บ้วนเฮงเจตัว วัดเขตนาบุญญารามจันทบุรี และในวันเดียวกัน คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน เวลา สิบสองนาฬิกา ขอเชิญทุกท่าน ร่วมพิธีน้อมอัญเชิญ องค์กิ๋วอ้วงฮุกโจ ณ ศาลพระโพธิสัตว์กวนอิม พร้อมกันกับเม่งหงีเจตัว สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี จึงขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมงานเทศกาลถือศีลกินเจ โดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อความเป็นสิริมงคลแด่ท่านและครอบครัว